สวัสดีจ้าพี่น้องอ้าวมื้อนี้7 โมงเช้านะคะ7 โมงเช้ายายบุญออกพา ออกมานั่งจะกินกาแฟอยู่กระต๊อบหน้าบ้านนะคะ ทุกคน อยู่เถียงหน้าหน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็น หน้าบ้านก็ว่าได้หลังบ้านก็ว่าได้แหละพี่น้องแต่ว่าแบบว่า เฮาสะดวกเข้าทางนี้เนาะเพราะว่า อีหยังเฮาก็เฮ็ดไว้ทางนี้ก็เลยมาเข้าทางนี้เนี่ยนะพี่น้องมันก็เป็นประตูเหล็กนี่แหละ มื้อนี้ก็จะพา ทุกคนย่างเบิงย่างเล่นอีกจักหน้อยหนึงเนาะอากาศเช้าเช้า วันนี้อากาศเช้าเช้านะคะ เย็นเย็นสบายสบายยังบ่ ฮ้อน ยังบ่ฮ้อน ช่วงสายๆมากก็จะมี อากาศแบบร้อนอบอ้าวนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันเบิดฝนแล้วเนาะหมดฝนต้นหนาวแต่ว่าหนาวทั้งนี้มันบ่ได้หนาวแบบหนาวแห้งอะนะพี่น้อง ไปใส่มา โอ้มาได้4-5 มื้อแล้วบ่ทันได้ไปซ่องทั้งบ้านน้องขออยู่ ยากตากข้าวแม่หมอน เออ ไปไปให้มันแล้วธุระจังคุยกันเฮา ญาติมาตลาดนัด ยายบลกะ บ่ได้ไปตลาดนัดบ่ได้ไปเลยพี่น้อง นี่หน้าบ้าน ทาง รถอีตุกลูกเขย เอามาแก้เข่าพี่น้อง นั่นแหละบ้านยายบลพี่น้องเนาะก็เข้าไปนี่ อันนี้เป็นร้านน้ำเขาไปหันก็เป็นทางเขาเป็นด้านหลังบ้านนะคะ แต่เขาก็ต่อเถิบต่อมุกออกมาคือกันนะคะทางนี้ บ้านยายบลนี่สามารถเข้าได้ทั้งสองข้างพี่น้องเข้าได้ทั้งสองด้านเลย พามาเบิ่งดอกทองอุไรที่เหลืองอลามงามตาข้างทางนี่เนาะ ขมปากจนว่ากลืนน้ำลายก็สิบ่ได้พี่น้องยายบลขมแห้ง ขมปากขมแห้ง พี่น้อง สิมีต้นดอกอันนี้ไปจั่งซี่เรื่อยๆพูนจนสุดพุ่นเด้พี่น้องนี่ ดอกทองอุไรสองฝั่งทางนะคะ มันก็จะบานอยู่ตลอด ถ้าเขาโรยเขาก็โรยบ่เกิน3 วัน4 วันเขาก็จะ ตูมช่อออกมาอีกพี่น้อง เขาก็จะตูมช่อออกมาอีกยามมื้อเช้าก็สิมีเสียงนกเสียง นกเสียงไก่เนาะเสียงรถล่าออก ทำมาหากินไปนั่นไปนี่กันพี่น้อง อันนี้เป็นสระรอบหมู่บ้านเดี๋ยวเมื่อใดว่างๆยายบลจะพาไปถ่ายสระบัวแดงสระบัวแดงซึ่งมันเป็นคลองสาธารณะ ที่ยายบลจะเอาหัวบัวมาให้ FC แหละที่เพิ่นผู้เพิ่นอยากได้เนาะพี่น้องเนาะพูนเด้อพี่น้องมันสิยาวไปพูนเด้อดอกเหลืองอลามงามตาไปสองข้างทางไปพุ่นละ แต่ว่ายายบลก็สิถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่นะคะ สระฝั่งนี้นะคะสระฝั่งนี้ก็จะเป็นสระฝั่งทางบ้านยายบลที่เอาน้ำประปาขึ้นมาใส่นะคะ ทุกคน ที่เอาน้ำประปาขึ้นมาใส่บัดนี้เฮาก็ ทำความสะอาดรอบหมู่บ้านนี่ก็คือ ก็แล้วแต่ว่าผู้นำเขาสิเห็นสมควรมา ข้างบ้านข้างทางข้างสาธารณะมันหกมันหยังส่ำใดเขาก็สิเตือนลูกบ้านมาซอยกัน อันนี้เป็นบักขามเทศสองต้นนี่พี่น้องกินเบิดกินจนเบิดฤดูมันได้นี่พี่น้องบักขามเทศสองต้นนี่ต้นนี้เป็นบักขามเทศแบบกินกับป่นกับแจ่วกับปลาแดกบองต้นนั้นเป็นบักขามเทศหวานนะคะ มันก็มาเกิดอยู่ที่สาธารณะฟังไปทางนั้นนั่นเป็นสีสาธารณะเด้อพี่น้อง อาศัยประโยชน์ส่วนร่วมกับไทบ้านนะคะ อันนี้นะเดี๋ยวยายบลจะไปนั่งกินกาแฟกำลังไอห่วยๆอยู่พี่น้องแก้วกาแฟยายบลลงมาแล้วนะคะ เป็นกระต๊อบน้อยค่ะยามบ่ายๆมาเขาอยากมานั่งเขาก็ดึงผ้ากันแดดผ้ากันสาดตัวนี้ก็ลงมานะคะนี่ปิดแดดไว้เนาะ อันนั้นก็เป็นอันนี้ก็เป็น โปยเซียนนะคะกำลังออกดอกบานเต็มเลย มันล่มต้นมันสูงต้นมันสูงมันโคนยายบลก็เอาไม้มาแซมขึ้นนี่ยังต้นนี้ยังไม่ได้แซมพี่น้อง ออกดอกสะพังเลยขนาดบ่ได้มีคนหัวซาได้นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเดี๋ยวยายบลจะใส่ปุ๋ยใส่หยังเสร็จธุระทุลังจะจัดการให้เขานะคะ นี่เป็นจุดนั่งเล่น เวลาลูกค้ามาซื้อของซื้อน้ำซื้อหยังกะได้นั่งเล่นนั่งทาอยู่นี่หันนะพี่น้อง เนาะโซนนี้เป็นโซนอ่ะชวนชมนะคะอันนี้ชวนชม ชวนชมเห็นว่าพี่น้อง ดอกไงดอกเขากำลังจะบานแต่ยังบ่เต็มที่เพราะว่ายังบ่ได้ปุ๋ยได้หยังเนาะพี่น้องเขายังบ่ได้ปุ๋ยได้หยังเนาะ เนี่ยยายบลก็ตัดกิ่งใดที่มันแบบ คือฝนตกเลงหลายมันก็เน่าเด้พี่น้อง <coughs> มันเน่า ถ้าฝนตกเลงหลายมันก็จะเน่า อันนี้ก็ที่มือมาเนี่ยคือโยนก็ตัดออกก็เหลือไว้ซ้ำนี่ก็บ่ต้องเอาไว้หลายก็ยังอยู่สองสามมันผุนบ่ทันได้เฮ็ด นะอันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนี่พี่น้องไอ้กุหลาบนี่พูนดอกซ้อนดอกใหญ่เด้พี่น้อง ดอกซ้อนดอกใหญ่ยายบลตัดสินใจมาให้ว่าสิเอาออกดีหรือจะเฮ็ดเป็นซุ้ม จะเฮ็ดเป็นซุ้มหรือจะตัดออกให้มันโป่งขึ้นมาก็บ่รู้นะคะ ถ้าตัดก็คือเราต้องตัดถึงโคนเลยเด้พี่น้อง เราต้องตัดถึงโคนมันเลยนะเพียโคนมันอยู่ข้างล่างพี่ เราต้องตัดโคนด้านนี้ออกเลยว่าเถอะให้มันแตกขึ้นมาใหม่แต่นี่คือมันแตกขึ้นแล้วมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยสูงขึ้นไปเรื่อยไงทุกคน มันก็จะเป็นแบบกุหลาบเครือไปเลยค่ะนะ เหมือนกุหลาบเครือไปเลยนะเขาก็เลยบ่ได้ตกแต่งมันเพราะว่าแม่บ่อยู่ก็เกือบปีเนาะ อันนี้ก็ พี่น้องเห็นปะยายบลมาชำใหม่เหมือนน่ะก็เริ่มนะคะ กิ่งยาวๆจังสี่ กิ่งยาวๆจังสี่เฮาก็ หักออก หักออกแล้วก็ชำใหม่พี่น้องถ้าเฮาบ่ชำถ้าเฮาบ่เฮ็ดใหม่ เดี๋ยวมันก็ แก่เดี๋ยวมันก็ บ่งามมันก็สิตายจังซี่นะพี่น้อง ทำง่ายเกิดง่ายอยู่อันนี้เป็นโซนของโปยเซียนนะคะเดี๋ยวจะได้มา ตัดลิใบลิหยังออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เขาพวกนี้จะเป็น ไม้แม่พันธุ์นะคะสูงๆใหญ่ๆในไม้แม่พันธุ์ฟังทั้งนั้นเป็น ที่ยายบลช่ำไม้ จะเกือบปีแล้วนะคะมันก็เลยสูงขึ้นในขนาดนั้นฟังนั่นเนาะพี่น้อง เอาเบิ้งโซนทางนี้สะก่อนพวกไม้ เกษตรจะฝ่าเบิ้งเถาะเนาะพี่น้องเป็นโซน ไม้มงคลทั้งนั้นเลยยายบลช้ำไว้นะคะ ยายบลช้ำไว้ นี่เห็นบ่บักหอยมื้อนั้น ยายบลเก็บบักหอยมามื้อนั้นเก็บมาเราบ่ได้ขาดมันเป็นกอบเป็นกำมันหนีไปเบิดเลยพี่น้องมันหนีแอดแหลดจากมันหนีไปใส่นี่เฟื่องฟ้าผสมสีนี่เดี๋ยวยายบลก็จะมาม้วนม้วนแล้วก็ตัดกิ่งตัดหยังมันออกแล้วให้มันเป็นดอกจะเอาออกไปไว้หน้าบ้านพี่น้องกับสองกระถางนี่1,000เด้ยายบลซื้อมากับถางละ500นะพี่น้อง โซนทางพุ่นเป็นไม้ บักม่วงบักมี่บักม่วงบักนาวบักกูด แล้วก็ยุ่นข้างหน้านี่ก็แม่นเบิดนี่บักกูดบักนาวบักสีดาบักละมุด ไม้อันยางนงยางนานะคะ ก็มีเบิดสุยางล่ะพี่น้องร่มรื่นนะคะที่บนเห็ดได้3 ปีนี่แหละ จะเข้า3 ปีนี่แหละตั้งแต่ เฮ็ดร้านต้นไม้มานี่จะเข้า3 ปีนี่ได้พี่น้องเดือนมิถุนานี่ก็3 ปี แล้วบัดนี้เฮามีพันธุ์ใหม่เฮากับพวกไม้มงคลนี่เฮามีเฮาก็ขยายพันธุ์มันออกไง มันก็เลยเฮาบ่ได้ซื้อมาใหม่หลายปานใดจังซี่นะมีคนมาซื้อออกเฮาก็ขายนอขายนั่นมันออกไปนี่เหมือนอันนี้บนช้ำเห็นบ่ยังบ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้อง ยังบ่ได้เสร็จเลยเฮามีธุระต้องเฮ็ดก่อนก็ต้องไปเฮ็ดก่อนนี่บนก็ไป หาหมอแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวไปหยังจังซี่นะหั่นน่ะ เนี่ยช้ำยายบลเฮ็ดใหม่เฮ็ดบ่ตายอันนี้ที่กระถางมันแตกเด้ยายบลที่ยายบลตัดออกนี่เดี๋ยวจักหน่อยไอ้นี่ก็จะได้ตัดนี่มันออกพี่น้องตัดดอกมันออกนะคะอันนี้สวยงามมากเหมือนต้นถ้ามันอยู่ในโฮมนี่ถ้ามันบ่โดนแดดนะพี่น้องนะมันจะเหมือนต้นพลาสติกเลยนะต้นเนี่ยมันจะเหมือนต้นพลาสติกเลยพี่น้องหอดแต่บ่ทันได้พันต่อซ้ำได้นี่ยังบ่ได้พันต่อมันซ้ำนี่มันก็บ่ได้เฉาได้เหี่ยวคักได้นี่พี่น้องเดี๋ยวมันฟื้นโตขึ้นมานี่ก็เฮาก็ตัดใบแก่ๆนี่มันออกเฮาก็จะจงยอดมันไว้เดี๋ยวมันก็สั้นขึ้น สวยงามนะคะเนาะทุกคน ฝั่งทางนี้ยังบ่ทันได้รื้อลงมาเฮ็ดพี่น้องอโกนิมานะคะอโกนิมา3 ชั้นเลยนะอยู่ทึ่งนี่1 ชั้นนะคะ2 ชั้น3 ชั้น3 ชั้นนี่ ยายบลจะต้องเอาลงมานี่เห็นว่าพี่น้องจะต้องเอามาตกแต่งเอาใบเนาใบแก่ใบหยังเขาออกแล้วก็ตัดดอกออกอันใดที่มันอังเขาก็ต้องเอานอไม้ออกมาขยายไม้ยังสินะพี่น้อง แถวนี้กับแปลนแน่ละล่ะอันนี้เป็นสับปะรดสีสับปะรดสีมันไม่ได้โดนแดดโดนหยังมากหลายมันก็เลยแบบสีมันบ่ออกพี่น้อง จริงๆแล้วมันจะมีสีเขียวสีนั่นสีนี่ สีแดงสีหยังจังสีเนาะ อันนั้นก็เป็นแคคตัสแคคตัสก็มีหลายอยู่พี่น้องกระบองเพชรนั่นแหละ นี่โซนของโปยเซียนนะคะ อันนี้ร่วงแล้วนี่เขาร่วงแล้วนี่ ที่เปลี่ยนให้เขาหมดนั่น อันนี้ก็เป็นพันธุ์ เฮ็ดจังใดมันคือเหี่ยวขึ้นจังซี่ยายบลจะตัดมันสิคือบ่นี่จะตัดออกมันสิโอเคบ่พี่น้อง เสียดายแท้ นี่กำลังช่อดอกขึ้นมาอีกแล้ว ก็ต้องตัดออกเลยมันใหญ่มันยาว เป็นเห็ดเป็น นกเป็นหยังสิยายบลก็เฮ็ดเองหมดได้พี่น้อง เราจัดการเองกระทงกระถางนี่ก็เฮ็ดเองใส่เองขายเองนะคะ คลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวยายบลก็จะนั่งกินกาแฟแล้วก็จะเว้าเรื่องไอ้นั่นให้น้องเขาได้เข้าใจเรื่องขอวีซ่าเยี่ยมนะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาความสวยความงาม เอาความร่มรื่นของต้นไม้ดอกไม้ บ้านยายบลมาฝากทุกคนนะพี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณหลายๆค่ะ